ร้อนระมันและที่ในใจ กับทางที่โรยเอาไว้ในความหนาว
อยู่ไม่ได้
ถูกแล้วถูกทิ่มแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตที่ไม่ยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคนยังยืนยันจะไม่ท้อใจในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้และแสงนำไปในคืนที่ลมชาและที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางที่ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงนำไปจะไปจนถึงแสงสุดท้าย
ไม่ยิ้ม มองไปมุ่งมั่น พลังเท่าเดิมอย่าลด
ขอให้รักยังคุ้มครองเราอยู่เติมพลังใจ
ไปให้สุด
ไม่ยอมแพ้
ไปให้สุด
ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคน
ถูกทางแล้ว พอก่อน เอาอันนี้ แต่ห้ามลดแม้แต่นาทีเดียว คนข้างหน้า พุ่งไปให้หมดไปถึงข้างหลัง จะอยู่ให้ได้
เข้าใจความรู้สึกนี้ยัง
เข้าใจยังเอาอันเมื่อกี้นะพรุ่งนี้ ห้ามแง่งห้ามเด็ดขาด และห้ามลดตอนที่เราไม่ร้องก็ต้องเป็นความมุ่งมั่นว่าจะอยู่ให้ถึงวีที่2นี่คือในหัวคิดนี้ตลอด
มองกรรมการตาก็ต้องเป็นแววตาที่มุ่งมั่นคือฉันต้องชนะในวีคนี้ ทุกสามคู่ทุกคู่ที่มองไปมันต้องเป็นความรู้สึกนี้ตลอดเวลา
ค่ะ
มาคนต่อไป
เสียงห่วยมากเลย